สวัสดีครับ พบกันใน EP ที่ 5 แล้วนะครับสำหรับ Master Kilominx ลูกนี้นะครับ ในวิดีโอที่แล้วนะครับ เราทำรูปเน็กไทแล้วใช่ไหมครับ แบบนี้ในทุกด้านใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อจากนี้จะเป็นการเก็บชิ้นมุมที่อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ของทุกๆด้านเลยนะครับ มุมลักษณะนี้ สมมุติว่าผมจะเริ่มจากสมมุติว่ามุมนี้ สีม่วง สีฟ้า และสีส้มใช่ไหมครับ ผมก็จะมองหานะครับ ชิ้นมุมนะครับ ที่มีสีม่วง ฟ้า ส้ม มาเตรียมไว้ด้านบนก่อนนะครับ ซึ่งเห็นแล้วนะครับ ลองบิดมาข้างหน้านะครับ เตรียมด้านบนนะครับ แล้วบิดมาด้านหน้า ลองดูนะครับ ใช่ไหม ม่วง ส้ม ฟ้า ส้ม ม่วง ฟ้า ถูกต้องนะครับ การมองในขั้นตอนนี้นะครับ จะมองให้เป็นหน้าคนนะครับ มีสองตาแบบนี้ มีศีรษะ มีจมูก จมูกตรงนี้นะครับ ให้เก็บชิ้นที่เราจะเล่น หรือที่จะลงไปตรงนี้ เตรียมเก็บไว้ที่คิ้วซ้ายตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ ปิดไปครับ จากนั้นบิดตาขวาขึ้น1ครั้ง บิดชิ้นเตรียมนะครับ เข้ามาคำถามคือเมื่อบิดเข้ามาเขาต่อเรียงสวยงามหรือยังครับ ถ้ายังให้บิดชิ้นเตรียมนะครับ ไปทางขวาอีก1ครั้ง จากนั้นบิดตาขวาลง โอเคนะครับ ทุกอย่างก็จะกลับมาที่เดิม ด้านล่างก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เริ่มใหม่นะครับ เก็บชิ้นเตรียมไปที่ซ้ายมือ R ขึ้น U มาทางขวา ถ้าต่อเรียงแบบนี้เก็บลงได้เลยนะครับ R ลงแบบนี้เลย เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับโอเคนะครับ ไปด้านถัดไปได้เลย หน้านี้จมูกควรเป็นสีส้มเขียว ใช่ไหมครับ ตามหาส้มเขียวเหลืองนะครับ มาวางไว้ด้านบน แล้วค่อยเทียบสีข้างหน้าเรานะครับ ชิ้นนี้นะครับ จากนั้นใช้หลักการเดียวกันกับเมื่อครู่ได้เลยนะครับ เก็บชิ้นเตรียมที่คิ้วซ้าย บิด R ขึ้น U ขวานะครับถ้าไม่ต่อเรียงแบบนี้ บิดชิ้นเตรียมไปทางขวาอีก1ครั้ง จบด้วย R ลง ข้างล่างไม่มีตัวเสียหายนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่ง เริ่มครับ ต่อเรียงเก็บลงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใช้หลักการนี้กับด้านที่เหลือได้เลยนะครับ ต่อไปชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้ ในทุกๆด้านนะครับโอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ตำแหน่งมุมลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ ในทุกๆด้านเลย แบบนี้ การเล่นในขั้นตอนต่อไปนะครับ จะมองให้เป็นหน้าคน เหมือนมีสองตาแบบนี้ และเราจะแก้ที่ตำแหน่งจมูกตรงนี้ หรือก็คือชิ้นเอทที่อยู่ระหว่างทั้งสองด้านข้างหน้าเราตรงนี้นะครับ และจะทำการแก้ตำแหน่งแบบนี้กับทุกๆด้านนะครับ รอบลูกสำหรับคนที่เพิ่งเคยเล่นรูบิกนะครับ ผมก็แนะนำให้วางรูบิกไว้จะดีกว่านะครับ ผมจะลองสาธิตด้วยชิ้นสีฟ้าส้มก็แล้วกันนะครับ พอดีผมเห็นเขาอยู่ด้านบนพอดี แล้วก็จะให้หน้าฟ้าส้มหันเข้าหาหน้าเราแบบนี้ และมองเป็นหน้าคนนะครับ ตอนนี้เราจะลองบิดชิ้นฟ้าส้มลองมาเทียบนะครับ ข้างหน้าเรานะครับ ชิ้นที่เตรียมมานะครับ สีถูกต้องแล้ว เมื่อเช็คสีเรียบร้อยนะครับ ผมจะบิดไปไว้ฝั่งตรงข้าม แบบนี้นะครับ จากนี้นะครับจะเป็นการย้ายนะครับ ให้เขามาเข้าที่ ผมจะเริ่มถามตัวเองนะครับ ว่าตอนนี้สีอะไรอยู่หลังสุด ในชิ้นที่เราเตรียมไว้สีส้มใช่ไหมครับ แล้วแกนหลักสีส้มอยู่ด้านขวามือของผมใช่ไหมครับ ดังนั้นผมจะบิดชิ้นเตรียมนะครับ เข้าหาแกนหลัก1ครั้ง แล้วภาพเตรียมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ลองทำมือนะครับ แกนขวากับชิ้นเตรียมขอบสีเดียวกันนะครับ อยู่ใกล้กันแบบนี้ จากนั้นผมก็จะมองสีที่หงายหน้าอยู่บนชิ้นเตรียมนะครับ ตอนนี้คือสีฟ้านะครับ ซึ่งแกนหลักอยู่ทางซ้ายมือของผม ใครที่เตรียมแล้วเป็นแบบผม ก็เตรียมทำสูตรตามได้เลยนะครับ L ขึ้น U ซ้าย L ลง U ซ้าย R ขึ้น U ขวา R ลง สังเกตนะครับ ชิ้นที่เตรียมเมื่อสักครู่ถูกย้ายมาเข้าที่ต่อเรียงถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้เราอาจจะเจอลักษณะที่ต้องการชิ้นเอทที่ฝังอยู่แบบนี้ จะเห็นว่าชิ้นเอทชิ้นนี้นะครับต่อผิดนะครับ การที่เราคิดจะปิดออกไป ก็จะกลายเป็นว่ามุมที่ได้เล่นไว้แล้วพังไปด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นการจะนำออกนะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้สูตรเมื่อสักครู่ ผลักชิ้นนี้ออกไป และนำชิ้นอื่นเข้ามาแทนที่นะครับ มาเริ่มสูตรเมื่อสักครู่กันได้เลย L ขึ้น U ซ้าย L ลง U ซ้าย R ขึ้น U ขวา R ลง สังเกตว่าตำแหน่งนี้มีชิ้นอื่นเข้ามาแทนที่แล้วนะครับ และเป็นการผลักเอาชิ้นที่เราต้องการนะครับ ออกไปเตรียมตัวนั่นเอง อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆนะครับกำลังจะเก็บหน้าชมพูเขียวหน้านี้นะครับ และได้นำชิ้นจมูกนะครับ มาเตรียมไว้ด้านบน ชิ้นนี้นะครับ เขียวชมพูกำลังจะเก็บลงมาต่อเรียงใช่ไหมครับ ผมก็จะผลักไปไว้ด้านหลังนะครับ หรือฝั่งตรงข้ามนั่นเอง แบบนี้นะครับ และผมจะพลิกดูลูกนะครับ มองดูว่าสีด้านนอกคือสีอะไรครับ ของชิ้นเตรียมนะครับ เป็นสีเขียว แกนหลักสีเขียวอยู่ซ้ายมือของผมนะครับ ผมจะบิดชิ้นเตรียมนะครับ ไปทางแกนหลัก1ครั้ง ก็จะอยู่ในท่าเตรียมแบบนี้นะครับ จากนั้นด้านที่จะเริ่มสูตรก็หนีไม่พ้นด้านขวานะครับ หรือสังเกตจากชิ้นเตรียมนะครับที่หงายขึ้นด้านบนนั่นเอง แกนชมพูนะครับ อยู่ด้านขวานะครับ มือขวาแบบนี้นะครับ เมื่อเตรียมแล้วนะครับ แกนที่จะเข้าสูตรอยู่มือขวาแบบนี้ สูตรก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ R ขึ้น U ขวา R ลง U ขวา L ขึ้น U ซ้าย และ L ลงนะครับ สังเกตนะครับว่าชิ้นเมื่อสักครู่ที่เตรียมอยู่ตรงนี้ถูกย้ายมาข้างหน้าต่อเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เยี่ยมไปเลย ให้ทุกคนนะครับใช้หลักการนี้กับทุกด้านที่เหลือได้เลยนะครับ ตำแหน่งแบบนี้นะครับ อย่างชิ้นนี้เห็นไหมครับ ต้องเตะออกก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็หน้าถัดไปทีละด้านนะครับ จนวนกลับมาที่สีเดิมนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับ เขาก็จะเหลือแค่แกนด้านบนที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้แก้ตำแหน่งลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกด้านเลย แล้วก็จะเหลือเฉพาะด้านบนนะครับ แบบนี้ ซึ่งก็จะไปว่ากันใน EP ถัดไปนะครับ และสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ